ตึงเกิน ท้องตึงเกิน
คนกินไม่
โอ้ ลุงนี้กินนิดเดียวดีกว่า อุ้ย โอ้โอ อยากกินอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยนะ
อืมไม่มีกินคน
ไม่มีใครช่วย อันนี้อร่อยมาก กลับกล้องไง
เอาเนย
อยากกิน
ไม่เอาค่ะ
โอ้โคตรอิ่ม อิ่มเกินอ่ะ อิ่ม ใช่คือขนมปังอันเนี้ยมันเป็นขนมปังที่แบบ
แบบโบราณอ่ะ
แม่มันอิ่มมากแล้วอ่ะแบบอันนี้คือถ้าแบบเข็นเข้ามาปุ๊บจะต้องซื้อกิน
คือรุ่น ไม่ คือรุ่นแม่มัน the best มาก แต่
รุ่นหนูก็เดิม
เอ้า
ป้า
ขอบคุณค่ะ อ้าวทิ้
ขอบคุณมากๆนะคะ
งรถเลยจ้า เดี๋ยวน้ำตาตก
คุณดุกดิก
อุ้ย
คุณดุกดิกสบายดีไหม ป้าอยากเข้าไปในซอยนั้นอ่ะเป็นร้านอ่ะหนูเห็นว่าแบบในร้านเขาก็จะมี paint แต่ว่า paint เขาจะแบบ paint ดีกว่าที่เป็นแอร์แบบนั้นอ่ะ พี่นิกกี้บินเหรอ
เอา
เราเข้าสู่ถนนข้าวสาร
Welcome to บางลำพู
จูค่ะ เนอะบางลำพูเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าบางลำพูแต่เข้าไปตรงนี้เขาเรียกข้าวสารไง
ข้าวสาร อิ่มแบบอิ่มมากไหวอ่ะจะอ้วก แน่นท้องสงสัยมันหิวข้าวมาก อุ้ยพุงหนูป่องแล้วว่ะ ให้พี่จินชวนมาสิคะ
พูดกับเขารู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่อง ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ชอบเธอคนเดียว มันไม่เก็ต โอนิวสาว พี่โอนิวสาวเกาหลีจะมาไทยกับจินอ้าวจริงเหรอ
มาเลย
มาเลยค่ะ นี่ไงแทททูป๊าป๊าลองเข้าไปอยู่ข้าวสารเหมือนเดิมค่ะมาสัก Take my heart, my soul time alone at home. Why can't I tell no more? My heart, but the whole time alone. ป๊าป๊าแทททู ลองถามเขาไหมหรือมันต้องซอยไหนคะ
ซอยไหนมันก็ได้หมดอ่ะตัวนั้นเอาที่ร้านที่เราอยาก
นิกกี้ไปไหนพี่นิกกี้เหรอ เฮ้ยแม่ก็ติดดอกไม้นะเนี่ย อยู่กับพ่อกับแม่นะคะ พี่นิกกี้เขารอไงคะ นี่มาร้านสักจริงๆแล้ว มันมีกี่โมงแล้วนะคะ นี่ไงเอาไม่ใช่ ฟิลเตอร์ประจำตัว ใช่ค่ะ ใช่แล้ว เพื่อนฟาดเมื่อกี้ฝรั่งใช่ไหมคะ เขาแอบเพื่อนเขา โอ้ โกรันที่หนึ่งในใจ <coughs> ถ้าพูดโกหกระวังติดคอนะคะ ไหนเนี่ย แต่มันจะมีเพนไหม แบบนี้มันโหดไป มันหมดหนทางแล้วนะ ป้าไม่เอาร้านเดิมนะ มันไม่เนียน มันไม่เนียน เอาร้านเดิมก็ได้ เอาร้านเดิมก็ได้ป้า เออคือต้องบอกพี่จินว่าให้ทักหนูมา เอ้ยหมายถึงว่าเชิญหนูมาค่ะ Boy boy is it in and out? Come along boy boy is it in and out? I can take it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  come and love me. Take it along boy boy is it in and out? Come along boy boy is it in and out?
Take it, baby, baby. Take it, love it, love it. Love it, love it. กินแน่กินแน่กินแน่ เส้นที่เขาอุ้ย
พี่ก็ถามว่ามากับใครคะคนสวย คนสวยมากับคนสวย
อะไรนะคะ
บอกพี่ก็ถามว่าคนสวยมากับใครคะก็บอก
มาคนสวย
เออ คนสวยมากับคนสวย
ป๊าป๊าลองดูร้านนี้ก็ได้ อยากเพ้นผีเสื้อค่ะ
เสื้อใช่ไหมคะดูได้ ลายหัวใจนี่ลายน่ารัก อ่ะ
ได้แบบนี้เลยเหรอคะ
เอาที่แขนไหมแบบเนี้ย นี่ก็น่ารักนะ เนี่ยแบบนี้ไหม เดี๋ยวก็จะประมาณเนี้ยค่ะ นั้นใหญ่
แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่หนูจะเอาหลังคอที่เดิม
ดูจากในนี้ก็ได้ค่ะ นั่งพอ
ตรงไหนนะ เอาสองที่หนูอยากทำที่เดิมซ้ำๆไม่อยากเปลี่ยน
นั่งก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดูอีกมันมีแบบเล็กๆเราอยากได้แบบเล็กๆครั้งที่แล้วก็ทำใหญ่
มามีคุยกับ FC แทนก่อนไม่ก็ถือให้หน่อย
เคยทำผีเสื้อไปแล้วเหรอ ทำอย่างอื่นบ้างไหม
อะไรนะคะ
เราเปลี่ยนบ้างไหม หรือชอบผีเสื้อ
ชอบผีเสื้อค่ะหนูอยาก ทำลายซ้ำที่เดิม
เอาไม่เป็นไร
เส้นแบบนี้ไหม
ใช่
ลายเส้นแค่นี้ก็ได้นะ ตัวเดียวแบบนี้หรือว่าจะเป็นสองตัวก็ได้
น่ารักดีบาง
เอาแบบไหนดี แต่โซนนี้น่ารักแล้วเนาะ เอาตัวไหนดี
อันนี้ก็น่ารัก
ๆอ่านั้นได้ค่ะ
หรืออันนี้
ถ้าอันนั้นน่ะน้องเอาอันนี้ดีกว่าหรือไม่ก็อันนี้ดีกว่า แล้วแต่น้องอ่ะ
เอาเป็นอันนี้ละกัน
ตรงไหนคะ
อันนี้ดีกว่า
เขาอยากทำตรงนั้น
แต่ว่าไม่เอาใหญ่มาก
ตรงไหนคะ
หลังคอ แล้วก็ เดี๋ยวรูปหัวใจ อีกทีนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเลือก
เดี๋ยวก็รูปหัวใจนี่จะทำตรงไหน
แบบตรง
ได้หรือว่ามาทำใกล้ๆกันถ้ามาทำใกล้ๆกันมันต้องตัว อันนี้นะคะค่ะ
เอา พี่ชาชาชวนสักอยู่ค่ะหนูก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน แม่ไม่ให้สักสักทีอ่ะขนาดคิ้วยังให้สักมาแล้วเลย ขนาดคิ้วยังให้สักมาแล้วเลย
จะกลับบ้านเปล่า
ไม่กลับบ้าน มันเส้นใหญ่มากไหมคะ
อะไรนะคะ
สีมันเส้นใหญ่มากไหม
ที่ร้านทำเส้นเล็ก
โอเค
พร้อมยังคะ
ตรงเนี้ยค่ะมามิมามิมามิ
เก็บผมให้นิดนึงนะคะ
แค่ผมออก
เดี๋ยวหนูมัดอันนี้ให้เลยก็ได้ค่ะ ผมเหมือนไม้กวาด ตรงเนี้ยค่ะ
เอาตรงช่วงเลยกระดูกคอขึ้นมาหน่อยเหรอ
พี่ว่าตรงไหน
ว่าตรงกระดูกคอน่าจะสวยครับ
เอากระดูกคอเลย ลอง
นะ
มามีฉายข้างหลังให้หน่อย ฉายข้างหลังให้ดูหน่อยเราจะดูในนี้
เห็นไหมครับ
มันตรงไหมเนี่ย
ไม่ถ้าแม่ถือกล้องตรงๆพี่เขาจะทำงานลำบากไง ให้พี่เขาทำแบบมีสมาธิดีกว่า
หนูทำที่แขนด้วยค่ะ ไม่มีใครให้หนูสักเลยพี่จิ๊บก็ไม่ให้สัก
But you ain't slow. Keep my shirt open, eyes low. Get a lot of paper, I know. But you ain't into that. You like real facts. Like if you show love, you gon' get it back. Like if you fuck good, you gon' get it back. Like if you cook one a real nigga that gon' rap to that pussy like, We can go and get a private room. We can fuck for one night and got jump the broom. Tell your nigga chill. Baby, come give me something. Oh.
ที่บางบอกนึกว่าเรียน
Baby, come give me something. Oh.
ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกไม่ฟัง
หนูกำลังเกรงอยู่นะคะ
I get my peaches out in Georgia, apple bottom from New York, oranges Florida. Vitamin C mixed with this vitamin B. Now you got vitamin B in your prescriptions. Feel more than the trees in California. I'm always gonna know you, kiss you and caress you, anything just to spoil you. Gift you, protect you, you like you never
พี่วินขาอยู่ไหนคะ ไปตามพี่วรามาเร็ว
Crushed grapes in Mauritius. Girl, you my flavor of love, you so delicious. I'ma make you my missus. All these candy coated kisses, you my strawberry shortcake. That will make me catch a
รีบเลยนะ พี่วรารีบเลยนะ
right in front of you. We'll set the world on fire and light a or two. I got the keys, we can have and I'll lick you like ice cream with a cherry on top.
อยากเห็นน้องหมีสีชมพูวิ่งวิ่งในลาเวนเดอร์อะ สวย
อย่าไปโดนมันนะครับ ครึ่งชั่วโมง
ตอนที่แล้วทำแล้วมันตัวใหญ่ไป
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ เส้นใหญ่ ใช่ เอาอีก เอาอีก พี่ขา
ครับ
เอาอ๋อนี่ไงสกอตเทปใช่ใช่แปะเสื้อให้หน่อยได้ไหมคะ
เอาอะไรดีครับ อันนี้80 บาท
แม่ถ่ายรูปไว้หน่อยได้ไหมหนูจะมาทำลายนี้ซ้ำๆเดี๋ยวจำไม่ได้ สักลายกามินค่ะ
ได้ครับ เอาไว้โอกาสหน้ามาทำใหม่
ใช่จะทำลายเดิมที่เดิม
รอให้มันจางก่อนแล้วค่อยกลับมาทำก็ได้
เดี๋ยวจะทำหัวใจด้วยค่ะ
หัวใจ